คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้อยแก้วมาเฮงตอง8ด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยครับ ขอให้โชคดีมีชัยขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้อยแก้วมหาเฮงตอง8ครับผม มาพบกันอากาศเย็นๆครับวันนี้ ฝนรินๆครับวันนี้นะ รินทั้งวันครับวันนี้ อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะ วันนี้จะมาพาท่านสมาชิกมาติดตามสูตรหลักร้อย แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครับผม เป็นชุดบนครับ มาติดตามกันเลยครับผม เดี๋ยวย้อนหลังไป4งวดครับผม เดี๋ยวมาดูหลักร้อยครับผม คำนวณหลักร้อยออกมาได้4ครับผม แล้วก็หลักสิบได้1หลักหน่วยนี่อยู่ที่7ครับผมนะ ผลสรุปออกเลขท้ายของรางวัลที่1 3ตัว417ครับผม417นะครับผมนะมานี่มาตรงๆเลยครับ4ก็มา1ก็มา7ก็มาครับผมสรุปออก417นะครับ417เต็มๆเลยครับนะ อันนี้เห็นไหมครับท่านสมาชิก มาดูกันต่อไปครับ หลักร้อยผมคำนวณได้4ครับผมนะ หลักสิบไม่ได้0แล้วก็หลักหน่วยนี่ผมได้5ครับผมนะอันนี้ก็มาตรงเป๊ะเลยครับ เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ออก405ครับผม405นะครับเป๊ะๆเลยครับ405นะครับผมนะนี่5สวยงามมาก สวยงามมากครับ405นะครับผมงวดนี้นะเดี๋ยวมาดูงวดวันที่1สิงหาคมครับผม หลักร้อยคำนวณได้ที่เลข5ครับผมหลักสิบได้ที่เลข9หลักหน่วยนี่อยู่ที่เลข4นะครับผมผลออกก็คือรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวออก594นะครับผม594สวยงามมากครับนี่5 5 9 4นะชัดเจนครับผมนะแล้วก็มาดูงวดล่าสุดครับ งวดล่าสุดนี้วันที่16สิงหาคม65ครับผม หลักร้อยนี่คำนวณออกมาได้5ตัวเดียวครับ หลักสิบนี่5ตัวเดียวเหมือนกันครับ หลักหน่วยจะอยู่ที่เลข3นะหลักหน่วยนะ ผลสรุปออกวันที่1ขออภัยครับผลสรุปออกวันที่16สิงหาคม เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ออก583ครับผม583งวดนี้หลักสิบนี่ไปชนกับหลักร้อยครับผมนะก็เลยมาเฉพาะหลักร้อยนะหลักสิบหลุดนะครับผมแต่ก็ถือว่าไม่หลุดนะครับก็ถือว่ามาอยู่หลักร้อยก็โอเคครับหลัก3ก็มาก็หลักหน่วยก็มา3นะก็มา มาตัวนี้ มา5แล้วก็3นะก็โอเคมัน ยังไม่พลาดนะครับนะ ก็มาติดตามงวดต่อไปครับงวดของวันที่1กันยายน65ครับผม มาตามลุ้นกันครับว่าจะได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตัวไหน แล้วก็ผลสรุปจะเป็นตัวไหน ต้องรอติดตามครับผม มากันเลยครับ อากาศเย็นสบายมากครับวันนี้นะ ยุงก็เยอะครับ ค่ำๆในยุงมากเลยยุง หน้าบ้านจะเป็นสวนยางพารานะ ยุงสุดยอดเลยครับ อากาศฝนตกบ่อยๆยิ่งยุงเยอะ โอเคครับผมชัดเนาะวันนี้เนาะ ชัดเจ๋ว โอเคครับ สูตรหลักร้อยสิบหน่วยบนครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เอาหลักร้อยก่อนนะครับผม หลักร้อยจะ เอา หลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งรอบครับผมแล้วก็เลขท้าย2ตัว1รอบ เฉพาะหลักหน่วยนะตัวนี้นะแล้วก็ เลขท้าย3ตัวครั้งที่หมุนครั้งที่2นะครับผม เอาเฉพาะ หลักสิบ เอา5ครั้งนะครับผมนะแล้วก็เท่าไหร่ก็มาบวกกันที่2นะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ชัดไหมครับน่าชัดอยู่เนาะ8บวก2บวก7 5ครั้ง1 2 3 4 5โอเคครับผม5ครั้ง อยู่ที่ได้เท่าไหร่8 2เป็น10 5 7 35ได้45นะครับ45 45บวก2คงที่ ได้7นะครับ ตัด2ออกไป ก็ตัด4ออกไปนะครับตัวนี้5บวก2ก็เป็น7นะครับตัวนี้ได้7นะครับผม ตัวนี้หลักร้อยเราได้7แล้วนะครับผมหลักร้อยได้7แล้วนะครับ ต่อไปมาทำหลัก10ครับผม หลัก10ก็เอามา เอาแค่หลักพันครับผมหลักพันของรางวัลที่1 1ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่1 1ครั้งครับผม แล้วก็ เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลักหน่วย1ครั้งครับผมแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็มาบวก1คงที่นะครับผม โอเคครับ1บวก3บวก2 ได้เท่าไหร่เอ่ย1 3เป็น4 4เป็น6ได้6นะครับผม6บวก1คงที่ ได้7เหมือนกันครับผม ตัวนี้ได้7แล้วครับผม ได้7แล้วนะครับ ได้7มาแล้วเนี่ย หลักร้อยได้7หลัก10ก็ได้7นะครับ ต่อไปมาทำ หลักหน่วยครับผม หลักหน่วยของรางวัลที่1ว่าจะมาตัวไหน มาติดตามกันครับ เอาหลักร้อยของรางวัลที่1 1ครั้งแล้วก็หลัก10ของรางวัลที่1 3ครั้ง แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะหลักหน่วย1ครั้งครับผมได้เท่าไหร่ก็มาบวกกัน มาบวกกับ7คงที่ครับผม ติดตามครับ5บวก8 3ครั้ง8บวก2เขียนชัด เท่าไหร่เอ่ย8 3 24 24 29 29 3 4 31ได้31นะครับผม ได้31นะ ได้31ตัด3ออกไป เอาแค่1พอ1บวก7คงที่ ก็ได้8นะครับผม ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับผม อยู่ที่ เขียนตัวนี้เลยเนาะ7 7 8นะผม มาลุ้นกันครับว่าวันที่1กันยายน65นี้ จะมาตัวนี้ไหม จะมาด้วยกันไหม เนี่ย7ก็เป็นไปหลายทางนะครับ7นะครับ7นี่ ตัวเป็นตัวแทนตัวกันนี่จะมี7จะคู่กับ2นะครับนะ ถ้า7ไม่มา2ก็ขึ้นมานะครับผมนะ ถ้า8นี่8ก็คู่กับ3นะถ้า8ไม่มาก็ขึ้น3เลยนะ ถ้าตีไป7 2 8ก็ได้หรือว่า2 7 8ก็ได้นะหรือว่า7 2 3ก็ได้เลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านสมาชิกจะพิจารณานะครับผมนะ ผมก็ให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับผมนะ หากท่านสมาชิกชอบ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับติ๊กห้วยแก้วหมาเฮงด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องเดชาโชคด้วยนะครับผมนะ ฝากทั้งสองช่องด้วยนะครับผม ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าอนาคตผมว่าจะ ช่องเดชาโชคนี่ผมว่าอนาคตจะเป็นช่องที่แบบ ตามกระแสหวยดังแล้วก็ไป รีวิวเนาะ สถานที่ต่างๆครับผมเพื่อสรรหาเลขสวยๆมาให้ท่านสมาชิกนะครับผม ส่วนช่องของติ๊กห้อยแก้วมหาเฮงจะเป็นห้องสูตรโดยเฉพาะครับผมนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมอนาคตนะครับผมนะ ฝากช่องไว้ทั้งสองช่องเลยนะครับผม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะหากท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ ผมจะมาเขียนสูตรตรงนี้ให้นะครับ ชัดบ่เนาะชัดอยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็หากท่านสมาชิกท่าน ใดสนใจก็ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผมนะ เข้าห้อง VIP ครับผม VIP ครับผม add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผมนะ ท่านสมาชิกนะ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะท่านสมาชิกนะ ฝากช่องมาด้วยนะครับผม ผมจะลอง เขียนลงไปตรงนี้ให้นะครับ โอเค จะเป็นได้มา7 7 8สวยไหมครับ ผมว่าสวยอยู่นะเลขตัวนี้ เอาปากกาใหญ่ใส่ สวยๆ7ก็เป็น2ได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะ8ก็เป็น3ได้ครับนะ เป็นตัวแทนตัวกัน ต้อง ซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้ก็ดีนะ โอเคครับผม ขอฝาก สนใจทักมาได้นะครับผม add ไลน์สนใจมาที่เบอร์นี้นะครับผมนะ ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะห้อง VIP ครับผมนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆๆครับผม ขอให้งวดนี้เข้าปังๆๆครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้อยแก้วมาเฮงตองแปดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ